นี่มันยายวันยาจกประจำมหาลัยนี่นา ที่แท้ก็ออกมาขายขนมข้างทางนี่เอง
พี่คะ นี่มันก็ความฝันพวกหนูนี่คะไม่ได้เกี่ยวกับพี่ซะหน่อย
น้องดาววีคิดสมาย
ขนมค่ะ ขนมไหมคะ ถุงละ10 บาทเลยค่ะ
อร่อยมากๆเลยนะคะทำเองกับมือเลยค่ะ
ขนมค่ะ ขนมปังก็มีนะคะ
พี่คะ ขนมไหมคะ
ขนมอะไรไม่เอาไม่กิน
ไม่เอาก็บอกกันดีๆสิ ทำไมต้องขึ้นเสียงใส่กันด้วย
นั่นสิคะพี่วัน ถ้าเป็นแบบนี้ความฝันที่เราจะเปิดร้านขนมก็คงยากแล้วล่ะค่ะพี่วัน
อย่าท้อสิน้องดาว นี่เพิ่งจะหัววันเอง เดี๋ยวเราก็ขายได้ สู้ๆ
ค่ะพี่วัน สู้
หนูจ๊ะ ขายขนมเหรอ
ใช่ค่ะ พวกเราทำเองกับมือเลยนะคะ สนใจไหมคะ
มีให้เลือกหลายอย่างเลยนะคะ
อืมทำเองกับมือเลยเหรอลูก
ใช่ค่ะ พวกเราทำเอง
ขายยังไงอะ
ถุงละ10 บาทค่ะ
ทุกถุงเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
นั้นป้าเอาอย่างละถุงละกัน
ได้เลยค่ะ
ทั้งหมดมันเท่าไหร่อะลูก
ทั้งหมด 40 บาทค่ะ
โอ้พอดีเลยมีอยู่40
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะ
จ้าโชคดีนะขอให้ขายหมดไวๆ
ค่ะ เห็นไหมน้องดาว พี่พูดยังไม่ทันขาดคำเลย ก็ขายได้แล้ว
ค่ะพี่วัน
น้องดาวจำคำพี่ไว้นะ เราต้นทุนน้อยกว่าคนอื่น เราก็ต้องพยายามมากกว่าคนอื่น ถ้าเราไม่เริ่มลงมือทำวันนี้ มันก็จะไม่สำเร็จหรอกน้องดาว
จ้าพี่วันไปเอาคำคมมาจากเน็ตปะเนี่ย
รู้ทันพี่อีก นิดนึงนะกำลังใจ
แหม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  นี่มันยายวันยาจกประจำมหาลัยนี่นา
ใครอ่ะพี่วัน
เพื่อนที่มหาลัยพี่เองน่ะ นี่ต้าซื้อขนมหน่อยไหม ฉันทำเองกับมือเลยนะ
นี่วันเธอลืมไปแล้วเหรอฉันเป็นถึงลูกเจ้าของห้างดังเลยนะฉันไม่มากินขนมข้างทางแบบนี้หรอก อ๋อฉันว่าแล้วว่าทำไมไม่เห็นเธอที่มหาลัยที่แท้ก็ออกมาขายขนมข้างทางนี่เอง
อืม ใช่ ฉันกับน้องสาวมีความฝันว่าอยากจะเปิดร้านขนมหวานน่ะ ก็เลยซิ่วเรียนออกมาหาเงิน
โถ วันอย่าไปหลอกให้ความหวังน้องเขาสิเผลอเจอ
พี่คะ นี่มันก็ความฝันพวกหนูนี่คะไม่ได้เกี่ยวกับพี่ซะหน่อย
อ๋อเหรอ เกิดมาจน ก็ลำบากหน่อยนะน้องนะ ไม่เหมือนอย่างพี่เกิดมาบนกองเงินกองทองสบายไปทั้งชาติ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วฉันอุดหนุนเธอหน่อยละกันเอามา20
ได้
ขอบใจ
เธอทำอะไรของเธออะต้า
ฉันฝากเธอเอาให้หมาจรจัดแถวนี้หน่อยนะ แล้วก็อย่าลืมตื่นจากฝันกันล่ะ ฉันเป็นกำลังใจให้
พี่วัน เดี๋ยวคำดูถูกมาใส่ใจเลยปะขายต่อดีกว่า
อันนี้จะเป็นเค้กโรมัทฉะสูตรใหม่ของทางร้านค่ะ
อืมน่าทานใช้ได้เลยนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะคุณหญิง
อืม
รสชาติเป็นไงบ้างคะ พอใช้ได้หรือเปล่า
รสชาติดีมากอย่างนี้ต้องขายดีแน่ๆเลย
ขอบคุณค่ะ ถ้าไม่มีคุณหญิงช่วยส่งเสริม พวกเราก็ไม่มีอย่างทุกวันนี้หรอกค่ะ
ส่งเสริมอะไรกันทั้งหมดมันก็เป็นฝีมือของพวกเธอนั่นแหละฉันก็แค่ช่วยโปรโมทเท่านั้นแหละถ้าขนมพวกหนูไม่ดีจริงก็คงไม่มีใครซื้อหรอกจริงไหมล่ะ เออนั้นฉันเอาเมนูนี้กลับบ้าน50กล่องนะ
50 กล่อง แต่คุณหญิงจะถือกลับไหวเหรอคะ ให้หนูเอาไปส่งให้ที่บริษัทไหมคะ
ไม่เป็นไรจ้าเดี๋ยวคนขับรถฉันตามมา เอานั่นไงมาพอดีเลย
รอนานไหมครับคุณหญิง วัน
กีตาร์ เดี๋ยวกีตาร์
เธอไม่ต้องมาสมน้ำหน้าฉันหรอกวัน ที่ฉันตกอับแบบนี้ ความฝันของเธอกับน้องสาว ก็เป็นจริงแล้วนี่ ได้มีร้านขนมเป็นของตัวเอง แล้วฐานะเธอตอนนี้ก็สูงกว่าฉัน ฉันดีใจด้วยนะ
ใครเขาจะไปสมน้ำหน้าเธอ ฉันแค่จะชวนเธอมาชิมขนมร้านฉัน ฝีมือฉันอะเธอยังไม่เคยชิมเลยนี่
นั่นน่ะสิคะ ขนมร้านเราอร่อยนะคะ
นี่พวกเธอไม่โกรธฉันเหรอ
ฉันไม่โกรธเธอหรอก เรื่องมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้ว
ขอบใจนะวัน
นี่กีตาร์ ถ้านายมีความฝัน นายก็ลงมือทำได้เลยนะ ฉันจะคอย support นายเอง
อืม
คุณหญิงคะ เดี๋ยวหนูขอยืมตัวกีตาร์ไว้แป๊บหนึ่งนะคะ
ได้จ้า
เธอควรทิ้งคนกระจอกแบบนี้ไปซะ
ทำไมฉันต้องทิ้งด้วยล่ะ
ก็เพราะมิวมันจนไง
ฉันก็คบกับมิวมา3 ปีแล้ว ก็มีความสุขดีด้วย
นี่มิวตั้งแต่เลิกกับฉันมาเธอมีแฟนแค่คนเดียวเองเหรอสู้ฉันก็ไม่ได้ตั้งแต่เลิกกับเธอมาฉันก็มีแฟนเป็น10 คนแล้ว
มิวได้ยังเนี่ยเอามาดูหน่อยดิ
ได้ไหม
โหมิวไม่สวยเลยถ่ายใหม่
โอ้เฟิร์นมันจะครบ100รูปแล้วนะ
ก็ไม่รู้ว่ามิวถ่ายไม่ดีเองถ่ายใหม่เลย
โอ้เฟิร์น
เร็วอีกรูปนึง
โอเคอ่ะเสร็จแล้ว
เอาอีกสิมิว
เอ้าไหนบอกรูปเดียวไง
เร็วๆสิพูดมากจริงๆเลย
เมมจะเต็มแล้วมั้งเนี่ย โอเคหนึ่งสองสาม เราไปไหนกันต่อ
ไปหาที่ถ่ายรูปต่อ
ถ่ายแล้วเหรอ
มิวถ่ายตรงนี้ให้หน่อยได้ไหม
ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
ต้นไม้มันสวยดูร่มรื่นดี
ได้มา
สวยๆนะ
ได้ หนึ่งสองสาม
มิวได้บ้างปะเนี่ย
ได้สิเฟิร์น
อ้าว นี่มันมิวนี่
บีม
ใครเหรอมิว
แฟนเก่าเราเอง
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ แล้วนี่แฟนใหม่เธอเหรอ
ใช่แฟนใหม่เราเอง
ก็ดูสมน้ำสมเนื้อกันดีนะ คบกับมิวเป็นไงบ้างล่ะกัดก้อนเกลือกินอร่อยดีไหม
ก็ไม่ถึงขนาดกัดก้อนเกลือกินหรอกค่ะ มิวเขาเป็นคนจริงใจ และอีกอย่างเขาก็เอาใจใส่เฟิร์นดีด้วย
หรอ นี่ฉันจะแนะนำอะไรดีๆให้นะ เธอควรทิ้งคนกระจอกแบบนี้ไปซะ เพื่ออนาคตที่ดีของเธอ
ทำไมฉันต้องทิ้งด้วยล่ะ
ก็เพราะมิวมันจนไง ขนาดรถยนต์ยังไม่มีปัญญาซื้อเลย เวลาไปไหนมาไหนก็นั่งแต่รถเมล์ และที่อยากได้แบรนด์เนมก็ฝันไปเถอะ มิวมันไม่มีปัญญาซื้อให้หรอก แค่คิดฉันก็ลำบากแทนเธอแล้วอะ
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำของคุณนะแต่ฉันคบกับมิวด้วยใจไม่ใช่เงิน และอีกอย่างหนึ่งนะ ฉันก็คบกับมิวมา3 ปีแล้ว ก็มีความสุขดีด้วย
ฮะ3 ปี นี่มิวตั้งแต่เลิกกับฉันมาเธอมีแฟนแค่คนเดียวเองเหรอ
เอ๊ะ นี่เช็ค นั่นใช่แฟนแกปะ
จริงด้วยพี่ฝน บีมมันทำอะไรแถวนี้นะ
นายนี่มันกระจอกจริงๆเลยอะสู้ฉันก็ไม่ได้ ดูอย่างฉันสิ ตั้งแต่เลิกกับเธอมา ฉันก็มีแฟนเป็นสิบสิบคนแล้ว แฟนใหม่ที่เข้ามาในชีวิตฉัน ถ้าไม่ได้ดั่งใจ ไม่รวย ไม่มีรถ ฉันก็ทิ้งหมดแหละ คนมันสวยเลือกได้ก็งี้แหละ
นี่เช็ค เธอจะคว้าผู้หญิงที่ผ่านผู้ชายมาเป็นสิบสิบคน มาเป็นคู่ชีวิตเธอเหรอ
พี่ฝน เช็ค
ผู้หญิงที่มักมากแบบนี้ เขาไม่จริงใจกับเธอหรอก
ไม่หรอกครับพี่ฝน ผมคงไม่ยอมคบกับผู้หญิงที่มีจิตใจเผื่อแผ่ขนาดนี้หรอกครับ
เช็ค มันไม่ใช่ความจริงนะ เมื่อกี้ฉันพูดเล่น อย่าทิ้งฉันไปเลยนะ
ปล่อยผม ไปเถอะครับพี่ฝน
เช็ค เช็คกลับมาก่อน เช็ค เฮ้ย
ไปกันเถอะมิวอย่ามาเสียเวลากับผู้หญิงแบบนี้เลย
เฮ้ย เขาปากพาสวยแท้ๆไม่น่าเลย
จำไว้นะคะ คนเราเวลาพูดอะไรออกไปแล้ว ต้องรับผิดชอบคำพูดตัวเองด้วย และถ้าพูดให้เกียรติคนอื่นไม่เป็น อย่างน้อยก็รู้จักพูดให้เกียรติตัวเองบ้างนะคะ